สวัสดีค่ะวันนี้จะมาตอบคำถามเพื่อนๆในเฟซนะคะ ที่ถามเข้ามาว่าชอบคนแบบไหนค่ะ ที่หน้าตาเงินทองจิตใจนะคะ ถ้าคบคนที่หน้าตาวันหนึ่งแก่ขึ้นมาคุณจะยังรับได้ไหมสำหรับจ๊ะนะคะ แค่ไปไหนด้วยหมาไม่เห่าเป็นพอค่ะ จบค่ะสำหรับคบคนที่เงินทองนะคะ วันหนึ่งเขาไม่มีขึ้นมาคุณจะยังรับได้ไหม แต่สำหรับคนที่คบคนด้วยจิตใจนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง คุณก็ยังอยู่กับเขาค่ะ เพราะคุณรักในสิ่งที่เขาเป็นค่ะ ค่ะ ความรักนะคะที่คบคนจากจิตใจนะคะ คือรักที่แท้จริงค่ะ ที่ไม่ได้คบจากปัจจัยใด ๆนะคะ ค่ะสำหรับคำถามต่อไปนะคะ อักษรย่อมอม้านะคะ น้องคนหนึ่งนะคะ ถามว่าเมื่อไหร่จะมีผัวรวยนะคะ ค่ะ ถ้าน้องนะคะ คิดถึงคุณค่าของตัวเองนะคะ น้องจะไม่คิดแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเงินทำให้ผู้หญิงขี้เกียจเท่านั้นค่ะ ที่ประทับใจ แต่สำหรับผู้หญิงที่ทำงานหาเงินเองได้แล้ว เธอจะรู้ว่าการมีแฟนรวยไม่ใช่บันไดอัปเกรดตัวเองค่ะ รองเท้าบางคู่ที่ราคาแพงนะคะ แต่ไม่ใช่คู่ที่ใส่ แต่อาจจะไม่ใช่คู่ที่มันใส่สบายอะค่ะ บางครั้งเราแค่มองหารองเท้าที่ธรรมดา แต่ใส่แล้วไม่เจ็บเท้าเท่านั้นเองค่ะ ความรักก็เช่นกัน บ๊ายบาย